ครับ วันนี้ก็ ขันไม้ขันมือไปแล้วนะครับ ก็จะมาลองอาหารนะครับสูตรเด็ดแกกระจายนะครับ แล้วก็ ฟีโรโมนนะครับ มาลองดูนะครับ ว่า ครับ บ่อบ้านสวนนะครับ ที่ บ้านน้อยสันกำแพงนะครับบ่อของเฮียไทยนะครับ มาลองทดสอบอาหารแล้วก็ฟีโรโมนดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ บ่อนี้ก็ส่วนมากก็มีหลายปลาครับส่วนมากเป็นปลาแรด นักนะครับ วันนี้จะใจกับสปิลเปอร์ครับ ครับลองพอนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ขันไม้ขันมือเฉยๆวิธีมาจมลองเบ็ดลองอาหารนะครับ ก็จะใช้เป็นสปิลหน้าตั้งทุ่นลอยนะครับ ตอนนี้เราใช้สปิลเปอร์นะครับ ลองดูว่าจะเป็นไงพ่องนะครับ โอ้ยเอาเลยครับได้แล้วโอ้โอ้โอ้ ตัดมือสักกำ อ๋อ ฟีโรโมน จะได้เรื่องเหมือนกันครับ ข้าวข้าวต้องข้าว เอาสวิงให้พ่อหน่อย ว้าวปลาดุกครับ ข้าว สวิงให้พ่อหน่อย
อะไรคะ
สวิงสวิง เร็วๆ ปลาดุก นี่ครับ เดี๋ยว เอาเสือไปให้พ่อหน่อย นี่นะครับ ปลาดุกนะครับปลาดุกนี่ครับ
หนักมากเลย
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะนะ
โอเคถอนขึ้นไป เอาเลย แน่นอนโอ้มันลื่นแล้วเนี่ย ฮะ ไอ้ยี่มันกินลื่นแล้วเนี่ยนี่นะนี่ปลาแรดกันเนี่ย เอา
อ้าวเรียบร้อยละได้ละแน่นอน
งานโอ้ไม่ใช่เฮ้ยปลาขาว
โอ้ชอบหม้อกับปลานี่
ปลาตะเพียน ตะเพียน
เนี่ยถ่ายรูปหรือยัง
สวัสดีครับผมโอ้ตะเพียน
ตะเพียนโอ้โห
ขอสวิงนะครับประมาณครับ
ไหนไหน
สวิงครับ เต็มปาก ปลาแรดเบาแล้วนี่สูตรใหม่
ไอ้จ้า
เปลี่ยนสูตร
โคตรท่อหม้อเลยท้องแน่นอน
ครับ
โอ้โหเหมาะขนาดนี้
นี่นะครับ
ถ่ายรูป
ตะเพียนไซส์งามๆนะครับ
ได้งาม
ยอด ลงกระชังลงกระชัง
ๆเนี่ย ได้ปลาเพียนไป
เอาเหรอ ปล่อยไปละ
ปล่อยอร่อยกะพวก
พ่อปลาตะเพียนแม่เอาด้วย
เฮ้ยคุณไปไหน
จบไปแล้ว
เอา
โอ้
ไปแล้ว
แม่ขอโทษ
นี่ เอา
ไหนขึ้นหายขึ้นยังอยู่ยังอยู่
เอาวัดก่อนยังอยู่
ลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาแล้วครับ
อยู่นะ หมดอะไรกันเนี่ย นอนตะเพียนตัวนั้นเดี๋ยวเรา กำขึ้นเนี่ย เดี๋ยว
รอชมนะครับตัวที่สามจะเป็นตัวอะไรนะครับ นอนแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว นี่ครับ ผู้ประทานครับ ไปแล้วไปแล้วนี่ครับผู้ประทานขาดคำ
อียะ อันนี้เหยื่อสูตรอะไรคะ
สูตรเด็ดเกกระจายครับ ฟีโรโมนดูจี้ครับดูจี้ครับ ปลาอะไรครับ
อันนี้อะไร
ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับปลาดุกครับเอ้ย
อู้
อ้วนอ้วน
ใหญ่มาก
สวิงสวิงสวิง สวิงสวิง
อู้
ปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้วสองตัวแล้ว โอ้
อุ้ยระวังลูก
โอ้
หลุด
รถตัวใหญ่
มาเดี๋ยวน้องจะตักให้
เดี๋ยว
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ปลาดุกอีกแล้ว
ประมาณ4 โลอ่ะ ไข่ด้วยนี่ มาดูไข่
ไปแล้วมันแล้วปลาดุกมันแล้วก็บ้าโอ้
ตัวที่สี่
ไปวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยปลานิน
อะไรอ่ะ
ปลานินเบอร์ปลานินเบอร์ ได้ปลาแรดได้ปลาแรด เอาจริงไหม ปลานินเบอร์ ปลานินเบอร์ มันจะลุด ปลานินเบอร์ นินเบอร์
โอ้ย เดี๋ยวยกกล้อง อ่ะ
ปลานินเบอร์ มันยังไง
เดี๋ยวเอาถังให้
ปัสสะ มองนะครับ นี่ นินเบอร์นะครับเขาจะปลาแรดดังนินเบอร์
โห เอาใกล้ๆเอาเท่าหน้าตัวเก่าเหรอ
เบอร์เบอร์ครับเบอร์เบอร์ ไปแล้วเอาแล้วโอ้โหตัวนี้วิ่งครับโอ้โหโอ้โหตายครับแรกกันมาดิ ย้อนจบมา ปลาดุกทำเล่าเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา
มา เร็ว ที่นี่ไม่ใช่น้ำปิงนะครับ ปลาดุกอีกแล้วครับ
ที่นี่เป็นหมายธรรมชาติ
มาธรรมชาติ
สันกำแพง
ปลาดุกอีกแล้วนะครับ โอ้ย อันนี้เอาได้
เอาใส่กระชังไว้ก่อน ข้าระวังชนแก้วน้ำ
โอ้โห ตัวใหญ่
ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่5ครับ ปลาดุกได้อยู่3ปลาตะเพียน1แล้วก็ปลานินเบอร์1นะครับ
อันนี้ ขอบอกเหยื่อหน่อยจ้ะ
สูตรใหม่ครับสูตรเด็ดกระจาย ฟีโรโมนนะครับ ของจัดตั้มนะครับ ทั้งปลาหนังทั้งปลาเก็ต เยี่ยม มาอีกแล้ว
พ่อเบ็ดคือตัวอะไรปลาอะไร
ไม่รู้โอ้โหตัวใหญ่มาก
ปลาอะไร
ที่เต็มเลย
ปลาอะไร
สงสัยปลาดุกเหมือนเดิม
ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่วิ่งมา
ค่ะค่ะแป๊บนึงนะคะ
ตัวน้อยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไปไหนไปไหน
โอ้ย
มานี่
เหนื่อยครับ โอ้ย
เข้ามาให้แล้วค่ะนี่ไป
ปลาตะเพียนปลาดุกแล้วก็ปลานินเบอร์ครับโอ้มาฮักเนี่ยไปเบอร์ เหนียวกันเนี่ย เป็นใช้ทุกวันที่ผมใช้สปิวนี่เป็นเบ็ดของอาชิโน่นะครับดากอน572นะครับ เป็นกาไฟนะครับกาไฟล้วนนะครับ รอกก็เป็น
เลือดไหล
อาชิโน่นะครับเหมือนกันนะครับสมาร์ท05นะครับ เหนียวเยี่ยม
เดี๋ยวพาไปดูอะไรนี่
บอกเลยใครใช้นี่สุดยอดอะ ไม่ผิดหวังครับ
ยังไม่ตายงั้นเหรอ
ตอนนี้ก็1 ชั่วโมงนะครับได้ทั้งหมด6ตัวแล้วนะครับ หมายบ้านน้อยนะครับ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็ที่นี่ผมก็มาประมาณครั้งสองครั้งนะครับ ครั้งแล้วเบ็ดสปิวผมก็หักคาบ่อนี่เลยนะครับ ช่วงก่อนนี่ปลาแรดจะเยอะครับ แต่วันนี้แปลกครับได้ปลาดุกนะครับได้ปลานิลปลาตะเพียนครับปลาแรดหายครับ ต้นข้าวจ๋า เติมน้ำให้พ่อหน่อยได้ไหม
กดใช่ไหมจ๊ะ
ไปเติมน้ำให้พ่อหน่อยได้ไหม
ได้จ้า กับน้ำแข็งใช่ไหมจ๊ะ
ไปเลย จ้ะ เหนื่อยจริงๆ โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่ปาล์มนะครับ ส่วนอาหารกับฟีโรโมนก็ เข้าที่แล้วครับ ถือว่าเด็ด เกล็ดกระจายนะครับ ที่นี่ก็บอกอีกครั้งนะครับเป็นหมาย บ่อบ้านสวนนะครับบ้านน้อยอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเฮียไทยนะครับ เป็นบ่อที่เอาน้ำจากข้างนอกนะครับ ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาเรียกว่าน้ำเหมืองนะครับ เอาเข้ามาในนี่นะครับ ปลาตามกับเข้ามันก็เข้ามาตัวนะครับ เข้ามาในนี่หมดนะครับมีหลายปลานะครับ วันนี้ที่ได้ก็มีปลาดุกทั้งหมด4ตัวนะครับตะเพียน ไซส์โล1ตัวนะครับแล้วก็ปลานิลประมาณ ผมว่าน่าจะ2โลขึ้นนะครับ1ตัวนะครับปลานิลเบอร์นะครับ ก็โอเคนะครับถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้ สำหรับหมายบ้านน้อยบ่อ ธรรมชาตินะครับ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับ เหยื่อ TCL สูตรเด็ดเกล็ดกระจายนะครับ แล้วก็ที่จะตามมา คราวหลังนะครับต่อไปนะครับก็คือฟีโรโมน TCL Fishing นะครับ มีความสุขจริงเว้ยวันนี้
แล้วถ้าเข้าเงินเยอะใช่ไหมนะคะว่าจะให้แม่จะไปซื้อของ แต่ไม่บอกอะไรไหน
เกิดพ่อชื่ออะไรพ่อ
ไม่บอก
ก็ไม่บอกอีกละ
มันไม่อยากบอกอะ อยากเซอร์ไพรส์
เลยอยากเซอร์ไพรส์ อร่อยไหม
โอ้ปากกล้ากินเฮ้ย
เอาไป
มันห้องปลาดุกเนี่ยยังได้จะหัว
ปลาดุกอุยครับ
คุยเหรอ
ครับ
ที่อยู่กับส่งกันมาแน่นอน
บิ๊กอุย
ได้ละได้ละได้ละ
โอ้ติดอยู่
นี่อยู่เหรอ
นั่นปลาอย่างนั้น
อะไรยังปลายังนะ โอ้ใหญ่มากกันเนี่ย โอ้โห
ปลาแรด
โอ้แรดเลยกันเนี่ย
ครับ ปลาแรดปลาแรด
เกือบเรียนเสียหน้า
ไปจับเลยลูกจับเลย
ไม่เอา
โอ้โห เอานี่เหรอโอ้ว้าย
ปลาแรด เดี๋ยววางเลยครับวางเลย
อันนี้แรดกันเนี่ย
ครับ
โอ้หัวมันนะ
ปลาแรดนี่นะครับปลาแรดนะครับ
แรด
ปลาแรดตัวแรกนะครับ ตัวไปตัวเงา ครับตอนนี้ก็เวลา ทุ่มแล้วนะครับก็คงต้องพอแค่นี้ครับ วันนี้ สำหรับการทดลอง เหยื่อเด็ดกระจายนะครับแล้วก็ ฟีโรโมนนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จครับ ลงปุ๊บปลากินปั๊บลงปุ๊บปลากินปั๊บนะครับ วันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ ปลาดุก4ตัวนะครับปลาดุกอุยนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนไซโลนะครับ1ตัว ปลานิลเบอร์นะครับไซส์ประมาณ2โลนะครับแล้วก็ ปลาแรดนะครับไซส์โลกว่านะครับ โอเคครับถือว่า สำเร็จครับกับอาหารล็อตนี้แล้วก็ฟีโรโมนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง ที่หมายอื่นนะครับสำหรับฟีโรโมนนะครับ บอกว่าจะใช้อาหารผมหรือว่าอาหารยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับหรือว่า อาหารของแต่ละท่านนะครับที่ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นพรานตกปลาหรือ FC หรือว่านักตกปลาต่างๆเนี่ยที่เพื่อนทำขายกันผมก็จะเอา ฟีโรโมนตัวเนี้ยไปลองกับอาหารท่านนั้น เพื่อว่าดูว่ามันจะเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อกับอาหารแต่ละยี่ห้อหรือไม่นะครับอย่างไรทริปหน้าจะไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับทริปหน้าน่าจะเป็น นอนค้างคืนนะครับ2 วัน 1 คืนไปกับ อาจารย์ปอเช่นเคยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปฝาก FC หน้าใหม่นะครับแล้วก็ นักตกปลาที่มึงเข้ามาดู หรือติดตามนะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับเพื่อช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ตัวเองนะครับ โอเคครับ เจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ